สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากิน แซลมอนอะไรอะ แซลมอนซอสเกาหลีเหรอ กับกุ้งดองกับแซลมอนดอง ครั้งแรกเลยนะคะที่เคยลอง กินคู่กับ ตำซั่วค่ะ ตำซั่วน้ำปลาร้าเด็ดๆไปกินกันเลยค่ะเพื่อนๆเทส้มตำกันก่อนนะคะ ว้าว ตำซั่วนะคะ มีผัก กะหล่ำปี ประดับปรมีสักหน่อย ก่อนอื่นก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ สั่งน้ำจิ้มเพิ่มมาพิเศษ ลายไหลไหมคะ ครั้งแรกค่ะ หน้าตาแซลมอนดองก็จะประมาณนี้ น่ากินมาก นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ช้อนไม่เอาหลบไป ขออนุญาต ชิมน้ำซีอิ๊วก่อนนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง รสชาติก็จะหวานๆนะคะ หวานนิดนึง เด็ดค่ะ น้ำจิ้มคือเด็ดมาก อร่อย บอกเลย แซ่บ ทีนี้เราจะมาลองกุ้งนะคะ กุ้งก็ สดๆเลยค่ะ สุดยอดพระเทศเรายังไหว้ มะเขือเทศเราไม่ไหว้ได้ยังไง อร่อย สู้ตาย สุดยอดมาก น้ำจิ้มเด็ด แซลมอนก็นุ่ม กลมกล่อมไม่คาวเลยค่ะ ฟินมาก เผ็ดอ่ะแต่สู้ สู้ยังไงก็สู้ ต่อด้วยแซลมอนค่ะ กุ้งก็นุ่มหวาน อร่อยอ่ะ หิวแล้วสิเพื่อนๆ คำโตๆไปเลยจ้ะ วันนี้สั่งกินเป็นครั้งแรก ว้าว น้ำตาจะไหลแล้วค่ะ เผ็ด อ้าว เกลี้ยง สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ